ครับผมครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาเบิ่งการต้มไก่พี่น้องเด้อครับ ต้มไก่บ้านนั้นพี่น้อง พอดีเหลือเคิ่งโตครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มไก่บ้าน ก็สิมีหน่วยบักขามนะพี่น้องเนาะครับ บักขามเปียกเข้ามาครับพี่น้อง แล้วก็มีข่า มีตะไคร้ครับพี่น้อง นี่ครับ อันดับแรกก็นี่นะครับพี่น้องเด้อ ครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้อง เทใส่หม้อก่อน นี่นะครับ หม้อก็ฟดรัวๆ พี่น้องเอ้ยครับนี่ ก็สิบ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง ข่าใส่หน่อยหนึ่งครับ ตะไคร้ใส่หน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ครับ อันนี้ก็มีพี่น้องเอ้ยครับนี่ มีต้นหอมพี่น้อง มีใบมะขามอ่อนพี่น้องครับ จะมีใบหม่อนครับ ใบหม่อน ใบหม่อนพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ต้มไก่ใส่ใบหม่อน ใบหม่อนสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยครับ สุดๆเลยพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวให้มันฟดจักหน่อยพี่น้องเด้อ ครับ นี่ก็จะเป็นไก่ที่เตรียมไว้พี่น้อง นี่ครับ มีน้ำปลา ผงนัว รสดีครับ ซีอิ๊วขาวครับพี่น้อง นี่ครับ ครัวอยู่บริเวณบ้านนี่แหละพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครัวผมนะครับ ร่องรอยการทำงาน ทำอาหาร ทำมาหากินพี่น้อง ทำอาหารครับ มันก็เลยดำๆ จักหน่อยนะพี่น้อง <laughs> ต่างดำเพิ่นครับนี่ เศษทั้งน้ำมันกระเด็นเนี่ย ทั้งสารพัดเลยพี่น้อง เพราะว่าหม่องเฮ็ดกับข้าวนะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องมีจังซี่จักหน่อยละ นี่ครับ หน้าตาเตาแก๊สก็เป็นซี่ละพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง พอดีผมบ่ได้ ผมลืมเอาอันมือจับมือถือกับขาตั้งกล้องไว้พี่น้องครับ ใส่มือเจ้าของถ่ายพี่น้อง มันสิดีบ่น้อยเนาะ ครับพี่น้อง เอาไก่ลงจักหน่อยก่อน ฟดแล้วล่ะ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปเอาไก่ลงพี่น้อง ครับ นี่ไก่เคิ่งตัวเลยพี่น้อง เคิ่งตัวนี่บักหลายเลยครับนี่ เดี๋ยวจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ฉุกละหุกจักหน่อยอย่าว่ากันนะพี่น้อง เดี๋ยวให้เดือดจักหน่อยนะครับนี่ นี่มาไฮไลท์อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ไฮไลท์อยู่นี่ อยู่นี่ ไฮไลท์มัน พี่น้องเอ้ยครับ นี่แล้ว ตั้งใบมะขามอ่อนพี่น้อง ตั้งใบหม่อน ใบหม่อน ตั้งต้นหอมครับ อันนี้ของปลูกเองทั้งนั้นเลยพี่น้อง หอมปลูกเองครับ ใบหม่อนปลูกเอง แล้วก็บักขามนี่เกิดธรรมชาติเลยพี่น้อง ใบมะขามอ่อนครับนี่ ใบมะขามอ่อนก็บ่หลาย ได้มาบ่จักกี่ยอดนี่ครับนี่ นี่ครับ รอให้เดือดจักหน่อยพี่น้องเนาะ พอได้ใส่ผสมอย่างอื่น นะครับ พอดียายมาจ่มให้โกโก้ โกโก้ขี้ดื้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย ยุงครับ ยุงคักยุงเนี่ย
นี่มาปัดออกกินนี่มันกินบ่ได้อะ บักม่วงอะ
ผมสิปัดอยู่แม่ สิปัดอยู่
บ่ มันขาบไปพุ่นละ
ครับ โอ้ ยุงหลายพี่น้องเอ้ย ค่ำมาแลงมาก็ได้มีแต่แนวเดียวเลย ชอบอีหลีพี่น้องเอ้ยครับนี่ ไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์เลย ไฮไลท์เลย แซ่บบ่แซ่บอยู่กับสามอย่างนี่พี่น้อง ต้นหอมครับ ใบมะขามอ่อน แล้วก็ยอดอ่อนของใบหม่อนครับ แต่ว่าบ่ได้กินหน่วยจักทีเลยพี่น้อง สุกบ่ทันนก ไว้บ่ทันนกจักเทื่อ โอ้ย นกกินเบิด โอ้ ยุง เอ้ย ยุงงองผมละ เร่งแก๊สขึ้นจักหน่อยครับพี่น้อง ไฟสิอ่อนโพด พี่น้องมาเบิ่งครับ แบบฉบับพ่อครัวหัวล้านนะพี่น้องเด้อครับ แบบฉบับพ่อครัวจำเป็นพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นนะครับ กำลังเฮ็ดต้มไก่อยู่แหม ครับ แม่เรามาเอาข้าวต้มที่เรานึ่งไว้ครับ โอ้ย ยุง
ใส่บักขามไปล่ะ
ใส่เลยครับ ใส่แล้ว ใส่บักขาม ใส่ไอ้ข่าตะไคร้เลยครับ ขามเปียกเฮา พี่น้องนะ ให้มันเดือดจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยสิเอาส่วนผสมอย่างอื่นใส่ครับ อ้าย ยุง ปัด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  นี่ขนาดเปิดพัดลมเลยพี่น้อง เปิดพัดลมใส่ขาครับ เดี๋ยวมากัดมือเขาแทน กัดแขนเขาแทน โกโก้เอาก้างมากินครับ มาหน่อยโกโก้ขโมยก้างมากินครับ มาจากที่หมาแตงโมกินเหลือไว้ ครับพี่น้อง วัตถุดิบไก่ก็คือเลี้ยงอยู่หลังบ้านนะครับพี่น้องเนาะ ต้นหอมครับ หอมต้น แล้วก็บักขาม แล้วก็ใบหม่อน เขาก็เอาหลังบ้านนั่นแหละพี่น้อง ครับ ครับ นี่แมวอันแม็กกี้มาจากการมุงลวดพี่น้อง ขาด มันนี่ปุยอยู่ ยามคืนแม็กกี้ดึกๆ แม็กกี้สิมาหาครับ มาหาแม็กกี้สิมากินหนู พี่น้องเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ ว่าจะเอาไก่ลงขึ้นนั่นสดแท้น้อเนี่ย อันนี้ก็เอาเตาแก๊สเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าค่ำแล้ว ว่าสิเฮ็ดเตาถ่าน สู้ดังติดครับ ยุงก็หลายโพด แล้วคลิปหน้าก็สิเฮ็ดไอ้ใส่เตาถ่าน นี่ให้กินนี่ไปก่อน อิหยังลูก พี่พาพี่พามาครับพี่น้อง ก็น้ำเดือดแต่น้อยเนาะ นี่ก็กำลังสิเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว ต้มไก่แบบฉบับพ่อครัวหัวล้านเป็นจั่งใดน้อยเนาะ นี่พี่น้อง อันนี้ขนาดไก่เคิ่งโตเด้อครับนี่ ยังเกือบ นี่ยังเป็นเคิ่งหม้อเลยครับนี่ ตัวละ 2 โล ไก่หนุ่มๆ แต่ว่าอันอีกเคิ่งโตเนี่ยผมผัดแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าถ่ายคลิปไว้คลิปนี่แหละครับ สิลงก่อนคลิปนี้อยู่ ผัดเรียบร้อยแล้ว ผัดพริกแกงไก่ครับ ผัดแกงไก่ ผัดแห้งเลยพี่น้อง ผัดแห้งแบบบ่มีน้ำนะครับ ก็แซ่บดีไปในตัวเลยพี่น้อง โอ้ เนื้อนุ่มดีขนาดครับ ไก่บ้าน เฮ็ดหยังก็แซ่บ พี่น้องเบิ่งนำกันไปยาวๆเลยพี่น้องเด้อ เริ่มเดือดแล้ว อ้าย อุปสรรคกันยุ่งเลยพี่น้องเอ้ยครับนี่ อ้าย พอดีในครัวนี่บ่ได้ใส่มุ้งลวดพี่น้อง โคตรอภิมหายุงเลยครับนี่ อันนี้ก็สิลงคลิปเต็มเลยพี่น้องนะ สิบ่ได้ตัดต่อเลยพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนว่าเป็นจั่งใดเนี่ย ใช้เวลาเท่าใดเนี่ยครับ ในการต้มไก่ เริ่มแล้ว เริ่มฟดแล้วครับ เริ่มฟดแล้ว รัวๆๆๆมาแล้ว แต่ว่าผมสิปิดหน้าต่างจักหน่อยพี่น้อง ลมข้างนอกมา โทษทีพี่น้องเด้อครับ โอ้ย ให้เขาฟดเร็วๆครับ เดี๋ยวคลิปสิยาวโพด ครับ ก็ยังคือว่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นนะครับพี่น้อง แต่ก็ต้องฝึกครับ นี่ก็สิถ่ายคลิปการเฮ็ดกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าหลังจากที่คนเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็น ลุกขึ้นมาเฮ็ดแนวอยากแนวกินให้ลูกกินเองนี่สิเป็นจั่งใดเนี่ยพี่น้อง มื้อเช้าก็เฮ็ดคั่วไอ้พริก ไอ้ผัดพริกแกงไก่ให้ลูกกินนะครับ ลูกก็ว่าแซ่บอยู่ เนี่ยครับ เครื่องตัวจากตัวนี้แหละพี่น้อง มันก็นั่นฝดแต่น้อยเนาะ พี่น้องเบิ่งไปยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ ครับ แต่ว่าถึงบ่ฟดมันก็ โอ้ย ฮ้อนอยู่ดอก ผมสิเอาผักใส่เลยพี่น้อง พอดีครับ นี่ก็เอาใบหม่อนลงก่อนเลยพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใส่มือหน่อยพี่น้อง ครับ เดี๋ยวใส่มือหน่อยครับเด้อ อย่าว่ากันนะครับ มือนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ผักล้างเรียบร้อย มือล้างเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พอดีมันต้องมือหนึ่งถ่าย มือหนึ่งจับครับ มันบ่สะดวกพี่น้องเนาะ นะครับ เอาละ ฟดมาแล้วคราวนี้เนาะ เห็นมั้ยนะ ฟดมาแล้ว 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 พี่น้องมาโฟกัสอยู่ตรงนี้เฮากันนี่ เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้ย หอมแท้เนาะ หอมออกนอกจอวะเนาะพี่น้อง ฟดรัวๆ มาแล้วครับ จักหน่อยก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย อันพี่แพ้วพี่พ้าว่าอันผัดพริกแกงไก่พ่อแซ่บอยู่ ใช้ได้อยู่ว่าซั่นพ่อ แค่นี้พี่น้อง <laughs> ผมรุ่นผมจริงย่านลูกสาวบ่กิน <laughs> เคยตำบักหุ่งลูกสาวกิน ป้อหนู พ่อตำอีหยังให้หนูกิน <laughs> บ่มีรสชาติหยังเลย งึดเจ้าของหลาย <laughs> เรื่องตำบักหุ่งยังต้องปรับปรุงพี่น้อง ยังเฮ็ดบ่ค่อยแซ่บอยู่ผมก็ได้ เอาละพี่น้องเอ้ย เอาละ หน้าตามาแล้วพี่น้อง หน้าตามาแล้วครับ เริ่มแล้ว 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 อ่ะ จะใส่น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาเยอะๆๆ อ่ะ พอแล้ว ซีอิ๊วขาวเนี่ย สูตรไผสูตรมันนี่พี่น้องเด้อครับ คนบางคนอาจจะใส่ซีอิ๊วขาว อาจจะบ่ใส่ครับ สูตรไผสูตรมัน สูตรมันบ่ตายตัวหรอกพี่น้องครับ แล้วก็รสดีจักหน่อย แล้วก็ผงนัวจักหน่อยพี่น้อง นั่นแหละครับ หน่อยหนึ่ง เอาละครับ คราวนี้ แล้วก็จักหน่อยก็จะเสร็จแล้วพี่น้อง หน้าตาก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อครับ หน้าตาจะประมาณนี้ ต้มไก่บ้านใส่ผักสวนครัวรู้กินได้ครับ มีใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง มีต้นหอมครับ มียอดอ่อนของใบหม่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้องเอ้ย ฟดรัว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 พี่น้อง เสียงฟดครับพี่น้อง ได้ยินเสียงฟดบ่ครับนี่ มันก็จะได้กินแล้วพี่น้อง เอา หน้าตาน่ากินน่าทานอยู่พี่น้อง ใส่ผักก็หลาย ผักก็สิเป็นพอกินนี่แหละครับ <laughs> ลูกก็บ่คือดอก ลูกก็ได้ ขั้นตอนก็สิประมาณนี้พี่น้องเด้อครับ ก็สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้อง สูตรผมก็สิประมาณนี้แหละครับ พ่อครัวหัวล้าน <laughs> เสียดายมันฟดซ่าจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ คลิปมันก็เลยสิยาวเกินครับ แต่ว่าตอนนี้ยุงเต็มขาเลยพี่น้อง โอ้ย ยุง แล้วอดทนถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อน อย่ามาเบิ่งต้มไก่พ่อลูก พี่แพ้วพี่พ้าวขยามาดิ่งครับ วันนี้เรามีต้มไก่ โกโก้ กำลังหอมบ่ลูก ฮะ ดมหาต้มไก่พ่อติ สายป่วนก็มาหาดมๆ พี่น้อง สายป่วนบอก โอ้ย ต้มไก่พ่อคือหอมแท้น้อยเนาะ นี่ก็จะกินทั้งสามพ่อลูกก็สี่พ่อลูกแหละครับ มีผม มีพี่แพ้วพี่พ้าวเลยครับ มานาโกโก้ครับ แต่มาหน่อยแตงโมอยู่บ้านอีกหลังนึง ตากระชาย เอาละพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับพี่น้อง กลิ่นหอมมาแล้วพี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยครับ เคิ่งหม้อหนึ่งนี่กินบ่เบิดดอก สามพ่อลูก สี่พ่อลูกนี่ จะกินฮอดมื้อเช้าพู้นแหล้วครับนี่ กินบ่เบิดก็สิแช่ตู้เย็นไว้ก่อนครับ อิหยังลูก พี่น้องเบิ่งสายป่วนจักหน่อย ฮะ สายป่วน สายป่วน เอ้า ผู้ใดนี่ ฮะ ผู้ใดลูก สายป่วน สายป่วน เป็นดมแนวตักขยะทำไม <laughs> โกโก้ สายป่วนของพ่อ หิวแฮงแต่ลูก หิว หิวบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้กิน หมาน้อยโกโก้รู้สึกว่าจะหิวแล้วครับพี่น้อง ดมหน้าดมหลังแล้ว นั่นล่ะ เวลามีกับข้าวหลายๆ นะ มัวแต่หวง หมาน้อยโกโก้หวงข้าวฮอดกับพ่อเลยพี่น้อง แต่ไปใกล้ถ้วยแนวกินเขาเนี่ย เขาสิขู่ครับ เขาสิกัดอย่างเดียวเลย สายโหดขนาดได้นี่ แต่ว่าหิวมาสะกิดขา เขาเฮ็ดไปให้กินน่ะหวงเขา <laughs> โอ้ย โกโก้เอ้ย โหดโพดลูกเนาะ น้อง ฟดรัวๆ รัวๆ พี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงฟดบ่ครับพี่น้อง รัวๆ รัวๆ ครับ เสียงฟดแหม พี่น้อง หน้าตาน่ากินน่าทานบ่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ เดี๋ยวจะว่าพ่อครัวหัวล้านครับพี่น้อง เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็น เฮ็ดได้ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะชิมอีกทีหนึ่งอยู่ครับ ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใด ก็สิแซ่บบ่แซ่บจั่งใด สิปรุงเติมอีกอยู่ครับ ถือมือเดียวบ่สะดวก เอ้ย บ่สะดวกครับพี่น้อง ขาตั้งกล้องลงมา งึดหลายผมก็ได้ แต่สะออนเนาะ แต่แซ่บแต่เนาะ ฝีมือผมพอใช้ได้อยู่เด้นี่ ก็ฝากพี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งพี่น้องเด้อครับเด้อ เขาว่าเบิ่งวิธีการต้มไก่แบบฉบับพ่อครัวหัวล้านพี่น้อง พ่อผู้เฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเป็นครับ มื้อนี้ลุกขึ้นมาอาสาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกสาวกินกับหมาน้อยตัวหนึ่งนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้พี่น้อง รสชาติจะเป็นแบบนี้แหละครับ แต่ตรงหน้าต่างก็จะเป็นดำๆ เป็นมันๆ จักหน่อยพี่น้องเด้อครับ เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดมา โอ้ บ่แม่น 20 กว่าปีแล้วบ่ครับ หน้าต่างนี่ที่ว่าต้องรับทั้งน้ำมูกน้ำมันทุกอย่างตลอด ผมว่าเกินนั่นแหละพี่น้อง เรื่องธรรมดานะพี่น้องนะ แต่บ่หม่องใดบ่ได้เฮ็ดแนวกินก็บ่เป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขัดสิล้างจักมื้ออยู่ครับนี่ เฮ็ดหม่องสิออกบ่ แล้วครับพี่น้อง ฝากต้มไก่แบบฉบับพ่อครัวหัวล้านนะพี่น้องเด้อครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ผมสวัสดีครับ